แล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำการแกะกล่องเจ้าตัว iCloud มีไว้ครีมไป คลิปนี้นะคะ ก็จะมารีวิวหลังจากที่ใช้ไป หนึ่งกระปุกหมดเกลี้ยงเลย จริงๆว่าจะไปใช้สองสัปดาห์ใช่ไหม แต่ว่าหนึ่งกระปุกใช้ได้จริงแค่สิบวัน ซึ่ง สิบวันหนึ่งกระปุก แสดงว่าหนึ่งเดือนเราจะใช้ประมาณ สามกระปุก ซึ่งก่อนที่จะไปฟังผลรีวิวนะคะ ขอบอกก่อนว่าในการทาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะทาเช้าเย็น แล้วก็จะใช้เนื้อครีมแบบพอประมาณไม่ถึงขั้นกับพอกเนาะ ก็จะทาบางๆ ขนาดทาบางๆยังใช้ได้แค่สิบวันเลย ถ้าเราพอกทิ้งไว้นานๆเนี่ย สองวันสามวันก็หมดแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้ไปทดลองใช้มาเป็นเวลาประมาณสิบวันก็คือหมดไปหนึ่งกระปุกเลย ก็คือเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย ซึ่งจากที่ได้ไปลองใช้เจ้าตัวนี้สิบวันผลลัพธ์ก็คือขาหนีบเนี่ยไม่ได้ขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่มีความเนียนและสว่างกระจ่างใสขึ้นจากก่อนใช้ นี่แค่หนึ่งกระปุกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเนียนขึ้นแล้วก็สว่างสว่างกระจ่างใสขึ้นนิดนึง แต่ไม่ได้ขาวเวอร์ มันก็จะสว่างกระจ่างใสพอประมาณกับสีผิวของเราธรรมดาที่เป็นแบบนี้ ตรงคล้ำมันก็จะคล้ำกว่านี้ พอทาไปแล้วเนี่ยจากที่คล้ำๆอ่ะมันก็จะค่อยๆสว่างกระจ่างใสขึ้นเท่ากับผิวแบบผิวปกติของเราเลย มันจะไม่ได้ขาวแบบขาวขาวขนาดนั้นนะคะสำหรับใครที่ไปลองใช้แล้วเห็นผลยังไงก็บอกกันด้วย แต่ส่วนตัวคือเห็นผลประมาณนี้ หนึ่งกระปุกเนี่ยยังไม่ขาวแล้วก็ ความคล้ำเนี่ยก็จะยังไม่หายไปนะคะ เราต้องใช้มากกว่านี้อาจจะสอง สาม หรือสี่ ห้ากระปุกก็แล้วแต่คนแล้วแต่การดูแลของเราด้วย ส่วนตัวคิดว่าน่าจะซื้อมาใช้อีก แต่ว่าตอนนี้คือ ไม่มีตังค์เลย หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะคะ ใช้ได้สิบวัน หนึ่งเดือนเราจะต้องใช้สามกระปุก อันนี้คือทาแบบเบสิก แต่ถ้าเราจะพอกเราก็ต้อง ลงทุนมากกว่านี้ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเทียบรูปการใช้จริงของเราและก็ของแม่แอนนากันว่าต่างกันยังไง อันฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นของแม่แอนนา แม่แอนนาก็จะใช้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน และฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งกระปุกของดิฉัน นั่นก็คือสิบวันผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้ ใครก็ดูกันเอา มันก็จะไม่ได้แบบว่าขาวเวอร์ แต่มันก็จะเนียนขึ้น เนียนขึ้นแบบให้แบบเนียนเท่ากับผิวปกติของเรา จากที่เคยดำคล้ำมากก็จะสว่างใสเป็นผิวปกติเนาะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ออนไลน์เลย อันนี้ก็มาเป็นเสียงในการรีวิวว่าใช้ดีจริงๆนะคะ หนึ่งกระปุกก็คือเห็นผล แต่ว่าความดำความคล้ำก็ยังไม่หายไป อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนว่าขาหนีบใครดำขาหนีบใครคล้ำ รักแร้ใครดำ รักแร้ใครคล้ำมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวก็คือใช้หนึ่งกระปุกก็เริ่มเห็นผลแล้ว ถ้าซื้อมาใช้ต่อผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือการใช้ครีมพวกนี้ต้องใช้เวลาเนาะ ไม่ใช่ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะขาวแบบขาวแบบ ขาวขาวแบบไม่ดำเลยหายดำอย่างอย่างครีมหน้าใสอย่างเงี้ยใช้ซองเดียวก็ไม่ใช่ว่าจะหน้าใสนะคะต้องใช้ไปเรื่อยๆตัวนี้ก็เหมือนกันไอคามีไมครีมเราต้องใช้ไปเรื่อยๆสำหรับใครที่อยากเห็นผลแล้วก็ดูแลตัวเองในเรื่องขาหนีบรักแร้หรือไม่ก็ข้อศอกหัวเข่าก็ลองไปหาซื้อมาใช้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะกับการรีวิวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย